วิธีออกกำลังกายให้มีกรอบหน้าคมชัด สร้างแนวกรามให้เข้ากับใบหน้าดูมีมิติมากขึ้น เริ่มจากเตรียมกระจกให้พร้อมก่อน ล้างมือและล้างหน้าให้สะอาด ทาครีมบำรุงผิวหน้าที่คุณมี มาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เอียงคอไปทางขวาและซ้าย ทำ สามสิบ วินาที นั่งตัวตรง ก้มหน้าและเงยหน้า ทำ สามสิบ วินาที ขั้นตอนที่สอง อมอากาศไว้ในปาก เคลื่อนไปด้านบน ล่าง ซ้าย ขวา ทำซ้ำหนึ่งนาที ขั้นตอนที่สาม อ้าปากให้กว้างที่สุด ค้างไว้สักครู่ ทำซ้ำหนึ่งนาที ขั้นตอนที่สี่ เงยหน้ามองเพดาน ขยับปากเคี้ยวอาหาร ทำหนึ่งนาที ขั้นตอนที่ห้า มองตรง แลบลิ้นออกมาให้ยาวที่สุด ค้างไว้สักครู่ ทำซ้ำหนึ่งนาที ขั้นตอนที่หก หันคอไปทางซ้าย แลบลิ้นออกมาให้ยาวที่สุด และหันไปทางขวา แลบลิ้นออกมาให้ยาวที่สุด ทำซ้ำหนึ่งนาที เสร็จแล้วค่ะ ทำวันละ หนึ่งถึงสอง รอบนะคะ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ